การออกมาเคลื่อนไหวของนานาประเทศนะคะ เพื่อเร่งปราบปรามขบวนการสแกมเมอร์ในกัมพูชาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอังกฤษเกาหลีใต้ แล้วก็สหรัฐอเมริกาค่ะ เพราะว่าพวกเขามองว่านี่คือภัยคุกคามร้ายแรง เป็นอาชญากรรมข้ามชาติค่ะ ในขณะที่ประเทศไทยเองโดยรัฐบาลไทยภายใต้การนำของคุณอนุทินชาญวีรกูล กำลังถูกตั้งคำถามค่ะ ว่าทำไมรัฐบาลไทยถึงขยับเรื่องนี้ล่าช้ากว่าประเทศอื่นค่ะ ทั้งที่ประชาชนคนไทยจำนวนไม่น้อยค่ะ ต่างได้รับผลกระทบถูกคุกคามจากแก๊งสแกมเมอร์เช่นกันค่ะ สำหรับพรรคประชาชนนะคะ แม้จะเป็นพรรคการเมืองค่ะ ที่ยกมือโหวตให้คุณอนุทินชาญวีรกูลได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบสอง แต่ดูเหมือนว่าในบทบาทของการทำหน้าที่ฝ่ายค้าน พรรคประชาชนค่ะเดินหน้าตรวจสอบเรื่องนี้อย่างเข้มงวดและก็ต่อเนื่องค่ะ โดยคุณรังสิมันต์โรมค่ะ สสบัญชีรายชื่อของพรรคประชาชนค่ะ เขาออกมาเคลื่อนไหวค่ะ ทั้งในและนอกสภา เรียกร้องให้รัฐบาลของคุณอนุทินค่ะ เร่งตรวจสอบเรื่องนี้โดยเร่งด่วนค่ะ โดยชี้ว่าปัญหาขบวนการสแกมเมอร์ไม่ใช่เรื่องของประเทศใดประเทศหนึ่งนะคะ แต่ว่านี่คืออาชญากรรมข้ามชาติที่มีรากอยู่ในภูมิภาคอาเซียน และที่แย่ที่สุดค่ะ ขบวนการเหล่านี้มีความเชื่อมโยงกับผู้มีอำนาจในประเทศไทยด้วย จากแรงกดดันจากฝ่ายการเมืองค่ะ ส่งผลทำให้เมื่อวานนี้นะคะ วันที่ สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ นายกอนุทินค่ะ ต้องตัดสินใจตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งค่ะ หรือเรียกว่าซุปเปอร์บอร์ดนะคะ เพื่อรับมือกับปัญหาเรื่องนี้ค่ะ โดยที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานซุปเปอร์บอร์ดค่ะ แต่การตั้งซุปเปอร์บอร์ดอาจจะไม่ใช่คำตอบนะคะ ที่จะทำให้สังคมมั่นใจได้ว่ารัฐบาลนี้เอาจริงเอาจังค่ะ พอล่าสุดพรรคเพื่อไทยค่ะ ก็ออกมามี action เรื่องนี้ค่ะ โดยในวันนี้นะคะ คุณประเสริฐจันทรรวงทองค่ะ นำทีมสสของพรรคเพื่อไทยออกแถลงการณ์ยื่น เจ็ด มาตรการให้รัฐบาลนำไปพิจารณาค่ะ เพื่อเร่งแก้ไขปัญหาเรื่องนี้นะคะ โดยหวังว่ามาตรการการปราบสแกมเมอร์นะคะ ที่เสนอเนี่ยค่ะ น่าจะเป็นยุทธศาสตร์ในการกดดันกัมพูชา เพื่อแก้ไขปัญหาระหว่างชายแดนไทยกับกัมพูชาค่ะ โดยขอให้รัฐบาลของนายกอนุทินค่ะ เร่งทำงานค่ะ แต่ว่าไม่ใช่เร่งทำงานเพื่อกระแสหรือว่าเรียกคะแนนนิยมเท่านั้นค่ะ แล้วก็ในวันเดียวกันค่ะ ปรากฏว่าในวันนี้คุณธีรรัตน์สำเร็จวานิช สสของพรรคเพื่อไทยค่ะ ก็ใช้เวทีสภาผู้แทนราษฎรนะคะ ตั้งคำถามว่าทำไมรัฐบาลชุดนี้ถึงไม่เร่งดำเนินการเรื่องนี้ให้รวดเร็ว เหมือนกับที่เร่งแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการกระทรวงมหาดไทยที่ผ่านมา จากสถานการณ์ปัญหาขบวนการสแกมเมอร์นะคะ เวลานี้ค่ะทำให้เราได้เห็นในอีกมุมหนึ่งค่ะ จากที่รัฐบาลพรรคภูมิใจไทยเพิ่งเข้ามาบริหารประเทศได้ประมาณหนึ่งเดือนกว่าค่ะ ดูเหมือนว่าพวกเขาน่าจะทำคะแนนนะคะ น่าจะทำแต้มเพื่อเตรียมการเลือกตั้งค่ะ แต่ปรากฏว่าปัญหาเรื่องสแกมเมอร์ข้ามชาติค่ะ อาจจะกลายเป็นจุดอ่อนนะคะ ที่สั่นคลอนความเชื่อมั่นของรัฐบาลชุดนี้หรือไม่ แล้วก็อย่าลืมว่าเรื่องนี้นะคะ ถ้าฝ่ายค้านพวกเขายังไม่เห็นความจริงจัง ยังไม่เห็นความเปลี่ยนแปลง โอกาสที่จะนำไปใช้ในการยื่นญัตติ ขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลของพรรคภูมิใจไทย ก็อาจจะมีขึ้นค่ะ ในสมัยประชุมรอบหน้าในเดือนธันวาคมนี้ค่ะ